Hello สบายดี
สบายดี
สบายดีทุกคนแล้วเนาะมื้อนี้ก็พบกับสาวฟาร์มและก็น้องเมยกิ้งอีกแล้วเฮาสิไปเฮ็ดหยังน้องเมยกิ้งมื้อนี้นะ
สิไปเก็บเนาะ
เฮาสิไปย่างเข้าป่านะพี่น้องสิพากันเข้าป่าไปเบิ่งว่ามีหนอบ่เนาะไปหาแนวกินก่อนพี่น้องหาแนวกินช่วยเนาะเฮ็ดกินช่วยก็พบกับซ่องเอ้ยน้องพากินอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหยังให้กินแด่เนาะพี่น้องย่างไปเบิ่งก่อนเนาะไปนำกันเลย นี่เลยพี่น้องตอนนี้ก็กำลังจีย่างเข้าป่าบ่ฮู้ว่ามักอึหยังบ่ไม่กิ้งมักอึมื้อนั้นเฮามีมักอึอ่อนอันนึงได้เนาะก็ต้องให้เฮาไปเก็บมาใส่เนาะทางยากกับทางโหดแถวนี้เนาะพี่น้องส่วนแถวนี้ก็หกก่อนสิไปเก็บหน่อเนาะพี่น้องก็พากันมาพีก่อนนี่สิไปเก็บสิไปเบิ่งไฮ่เขาเนาะพี่น้องว่าพอเกี่ยวหรือบ่เพราะว่าแม่เจ้าฟาร์มบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้นี่เนาะสิพากันมาเกี่ยวเขาว่าซั่นสิไปหดให้เขากับยางผ่านสวนมักเผ็ดก่อนโอ้อันนี้คือหักหมดน้องไม่กิ้ง
หมู
ดูนี่
จะเบิ่ง
จักหน่อยเก็บขึ้นไปนำเนาะวางไว้นี่ก่อนจักหน่อยเอาไปนำนี่มักเผ็ดกระแดงหมดแต่ว่าบ่มีลายเนาะพี่น้องคันถ้าว่ามีลายนี่ เก็บไปค่ายเนาะไม่กิ้งเก็บไปค่ายซื้อขนมกิน <laughs> ซื้อบัตรเติมโทรศัพท์บ่ <laughs> ได้อยู่บ่เก็บหมด
เก็บหมดนี้ ได้เบอร์เดียวที่
กายเนาะเอ้ยฟ้ามา นี่เลยพี่น้องส่วนนี้ก็เป็นส่วนผักที่พากันทางไปเนาะโอ้นี่ อันนี้นี่แม่นเจ้าฟาร์มมาว่านเนาะพี่น้องเจ้าฟาร์มบ่ฮู้เจ้าฟาร์มก็ว่านไปน้อยหนึงแม่นหัวไชเท้าเนาะหรือว่าหัวกะลดหูจักหัวกะลดบ่
อืม
แม่นยัง
มันแครอท
แครอท <laughs> ภาษาอีเมียนแม่นยัง
กระปะดอย
ไรปาดดอย <laughs> โอเคเนาะป้าดโถสิไปเบิ่งเขาน่ะได้เบิ่งทางนี่น้องเมกิ้งนำพาเอ้ยฟาร์มไปเลย
ไปซื้อมันต้น
โอเคเนาะเดี๋ยวให้น้องเมกิ้งเพิ่น
หน้า
นำทางพี่น้องนี่ไก่จีหอดให้เขาแล้วโอ้โห Amazing มันคือเซอร์ไพรส์มากพี่น้อง ข้าวไห่ของฉันเฮ็ดเบิร์ดปีพี่น้องเบิงคือมาขี้ไล่คักแท้ <laughs> อยากเบิ่งดูพี่น้องโคตรขี้ลายเลย ป้า ตอนบ่ทันเป็นห่วงเขาเนาะพี่น้องเออบ่แม่นตอนบ่ทัน อ๋อห่วงบ่ทันมาเนาะซาฟาร์มก็บ่ได้มา พอมาเห็น ปัดโทโท นี่ก็เป็นเขาก่ำเนาะพี่น้อง นี่เลยเขาก่ำ พี่น้องมื้อวันเสาร์เนาะสิพากันมาเกี่ยวเหรอ เรื่องเหรอเนาะแต่ว่า บ่ค่อยมีห่วงล่ะกะ นกกินพี่น้อง เนื่องจากว่าอยู่แถวนี้เนาะมีแต่ไฮ่ซาฟาร์มหลังเดียวเนาะปกติคันถ้าว่าเฮ็ดไร่ก็ต้องเฮ็ดนำหลายๆคนเนาะจังนกจังบ่กินแต่ว่าอันนี้นี่ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวนกก็เลยกินหลายโพดเนาะ สาธุทางเทิงนกกินหมดละตี้น้องไม่กิ้ง ตั้งเป้าหมายไว้จากซอบน้องไม่กิ้ง อันนี้ได้จากซอบ แกะให้เอ่ยฟาร์มเบิ่งดู เขาก่ำเนาะพี่น้องอันนี้ นี่เลย นี่ เม็ดเขาเนาะดำๆแบบนี้เลยพี่น้อง น้องไม่กิ้ง เห็นแล้วรู้สึกแนวใด
รู้สึกบ่อยากมาเกี่ยวแล้วนะ
<laughs> รู้สึกบ่อยากมาเกี่ยวเนาะอย่าซื้อว่าจังซันเนาะพี่น้องกะ อีกอาทิตย์หนึงกะสิได้กินข้าวไหม้แล้วนี่ พากันมาเกี่ยวแล้วก็ตีเนาะ
เฮ็ดข้าวสังข
เป็นข้าวก่ำพี่น้องเอ้ย ที่แรกเนาะซาฟาร์มกับแม่ซาฟาร์มก็คิดว่ามันตุนนี้เนาะสิบ่งาม แล้วก็เลยพากันมาใส่เขาเนาะพอใส่เขาลงไปปุ๊บมันตุนขึ้นมาเลยเนาะพี่น้อง กะย้อนมันตุนง่ำเนาะ แล้วก็อีกอย่างก็มีบอนโฮมใหม่อยู่แถวนี้นี่แดก็เลยเฮ็ดให้เขาขี้ลายพี่น้อง แต่ก็พอได้กินอยู่เนาะ มัน เขางามเกินไปบ่ไม่กิ้งหรือว่าเขาขี้ลาย <laughs> เขางามเกินไปแล้วมันบ่เป็นห่วงเขาบ่มันมีแต่ใบหรือแนวใดพี่น้อง
ตอนนี้ก็บ่มี
<laughs> จึกแนวได้ทออยู่บ่ ทออยู่เนาะน้อยหนึง แต่ก็คือสิได้อยู่กระสอบหนึงพี่น้องเอ้ย จากที่พากันตั้งเป้าหมายเนาะ10กระสอบแต่มาเบิ่งสภาพแล้วได้อยู่กระสอบหนึงเอาเหล็กสูนออกเนาะพี่น้อง น้องมันต้นเศร้าฟาร์มเนาะ เห็นดินเบิ่งดูนี่ ดินแตกหมดเลยเนาะสิมีอยู่บ่นี่หัวมันต้น สิคุ้มค่าอยู่บ่เนาะ โอ้เลิกเด้นี่ นี่เด้พี่น้อง มันต้นเนาะ เห็นอยู่บ่นี่ โอ้ หัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย นี่เลยนะ มันต้น นี่เลยพี่น้อง ส่วนตัวนี้แห้งแน่เนาะ เพราะว่าดินแตกโคตรหลายเลย ตัดมาที่ภาพข้าวนี่กะพอได้กินเนาะพี่น้อง รอท่ากินข้าวใหม่นำกันเลย ทุกคน นี่ บ่อนนั้นหั้นเนาะ จะเป็นบ่อนที่งามที่สุด บ่อนนั้นหั้นแหละพี่น้อง เป็นบ่อนที่งามที่สุดเนาะ ตอนนี้เท่าที่ Saow farm เบิ่งกะนกกินไปแล้วพี่น้องเอ้ย ที่แรกเนาะ แม่ Saow farm มาเบิ่ง แม่ Saow farm ก็บอกว่า อันเกี่ยวมือเดียวก็แล้วแล้วเนาะ Saow farm ก็ว่าแม่ขี้ตั๋วเนาะ Saow farm บ่ได้มาเบิ่ง Saow farm ก็ว่าแม่ Saow farm อาจสิตั๋ว Saow farm ดอกเนาะ พอ Saow farm มาเห็นกะ เออ โอเค แม่นความลาวเนาะพี่น้อง <laughs> อันเกี่ยวตอนเดียวอีหลีเนาะ เพราะบ่แม่นเกี่ยวมือเดียวอีหลีเนาะ เพราะว่าข้าวบ่งามเนาะ ก็ต้องได้เก็บเกี่ยวแล้วก็แบกไปเฮือนพุ้นแหละเนาะพี่น้อง แบกไปเฮือนพุ้นแล้วก็ไปตีอยู่พุ้นเนาะ กะแนวนี้แหละเนาะพี่น้อง กะน่าสิได้กินข้าวใหม่ อุ้ย โอ้ย มีแต่สะดุดเนาะพี่น้อง น่าสิได้กินข้าวใหม่นำกันอยู่อาทิตย์หน้าเนาะ นี่เลย บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า Saow farm ก็ทำใจไว้แล้วแหละ ครั้งล่าสุดที่ Saow farm ว่าสิมาเกี่ยวข้าว บ่แม่นเนาะ <laughs> เว้าถูกเว้าผิดอยู่พี่น้อง ครั้งล่าสุดเนาะที่ Saow farm ว่าสิมาถางหญ้าเนาะ แต่ว่ามาฮอดแล้วข้าวกำลังมาน Saow farm ก็เลยบ่ถาง Saow farm ก็เกียมใจไว้ตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วแหละเนาะพี่น้อง ว่าข้าวกะอาจสิบ่งาม เท่าที่ Saow farm สังเกตในมื้อนั้นเนาะ กะเป็นแบบนั้นแท้ๆเนาะ แต่ Saow farm กะเกียมใจไว้แล้ว ถึงสิ โอ๊ย โอ๊ย เกือบล้มเนาะ ถึงสิบ่ได้หลายกะพอได้กินอยู่เนาะพี่น้อง กะได้ประมาณกระสอบหรือว่ากระสอบปลายนี่แหละพี่น้อง กะบ่เป็นหยังเนาะ ไฮ่บ่งาม ไฮ่บ่ได้กิน แต่ก็ยังมีนาเนาะพี่น้อง ปีนี้ Saow farm คือสิบ่อด <laughs> บ่อดเรื่องข้าวเนาะ แต่ว่าเรื่องอื่น Saow farm ก็ปฏิเสธบ่ได้ เรื่องเงิน <laughs> โอเคนะพี่น้อง กะบ่ได้มีหยังหลายเนาะ Saow farm กะพาทุกคนมาเบิ่งข้าว แล้วกะตอนนี้ Saow farm กะกำลังสิไปหาหน่อเนาะ หาของกินไปกินเนาะ กะฝากทุกคนติดตาม EP ที่ 2 เนาะพี่น้อง อันนี้นี่ก็เป็น EP ที่ 1 ยังบ่ทันได้ไปหาหน่อเทื่อเนาะ โอเค ไปหาหน่อกันเลยพี่น้อง